สวัสดีครับ Z285 Rider นะครับ วันนี้มารับครอบไฟหน้า Z300 นะครับ เป็นงานฟิล์มลอยน้ำ เงาๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยที่ร้านไปดูกันเลยครับผม
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
เยอะ
I played it innocent, a feel of discontent.
ใช่เหรอสุดแล้วเหรอ
I'm finally facing it all,
ไม่ใช่นี่มันสุดเลย
fearless.
ไหนเนี่ย นะไหนเนี่ยเดี๋ยวชิ้น ว่าไปเรื่อย โจ
เดี๋ยว
ไม่น่าใส่เลย
จะทำไปเรื่อย ทำอะไรก็ได้ ไม่เรื่อย
การถ่าย
ไป
ดุเลยเว้ยดุเลยเว้ย แน่นอน ไม่เอาไปด้วยอ่ะ โอ้โหตายแล้ว
เล่นอย่างนี้เลย มันก็ได้อยู่นี่เห็นไหมโอ้ ประเด็นคือไอ้ลายเนี้ยมันลายเดียวกันกับครอบเบาะ
เอาด้วยดิ
คือลองดูครอบเบาะเดี๋ยว
เออ
ลายเดียวกัน เลยต้องเอาแต่อันนี้ลายเดียวกันครอบเบาะ ตอนแรกเลือกอยู่ว่าจะเอาลายไหน ลายกัน จำอยู่นะ รีวิวครับ งานนี้ เดี๋ยวเชื่อกันเลย เชื่อกัน
อะไรเรื่องหัวหมา นี่
แต่มาแล้ว
โคตรสุดอ่ะ
อยู่ครับ
ก็ดีนะ
จะมากัน
ก็ดีนะ อ่า
Burning the bridge that.